มีการชนกันเกิดขึ้นนะ
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
มันดุนะพวกนี้เห็นไหม คือผมยังไม่ทำเลยนะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับรีวิวด้วง นี่ครับผมสั่งมานะอุ้ย โดนขากล้องโดนขากล้อง นี่ครับ โคตรเยอะนะครับคือรีวิวไม่ทันครับตอนนี้ผมขอทีละกล่องนะ เอาเป็นกล่องไหนดี เอาเป็นกล่องนี้แล้วกันนะกล่องขวามือแล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดีแต่ผมเลือกขวานะ นี่เลย ผมไม่รู้เป็นเรื่องอะไรนะ ผมสั่งมาเยอะเกินนะตอนนี้ คือจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่า ดูไปพร้อมกันดีกว่า ก็แพ็คมาดีอยู่นะอันนี้ ไม่รู้กล่องผมจะพอใส่หรือเปล่านะแต่ผมสั่งมาเยอะมาก เอามาเผื่อใส่ด้วงพวกนี้
A few moments later.
ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ ใส่ใบตองมาให้ด้วยน่าจะรอดนะผมได้เป็นอย่างนี้ มีทั้งหมดกี่ตัวเลย นี่หนึ่งตัว ตัว สองตัว สามตัวอ๋อเป็นด้วงคีม น่าจะเป็นคีมฟันเลื่อยนะที่ผมสั่งมา
Okay.
อันนี้ก็เป็นตัวเมียหรือเปล่า ตายหรือยัง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่าผมก็ไม่รู้นะตายยัง ตายแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าโชคร้ายไป จุ๊บ อ๋อ พี่เขาพันเทปกาวมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเป็นการแพ็คที่ดีมาก กันด้วงหลุดออกมานะถ้าเราแพ็คแค่ปิดกระปุกเฉยๆด้วงมันออกได้ นี่เป็นตัวเมียคีมฟันเลื่อยนะ ได้คีมฟันเลื่อยนะจำไม่ผิดผมสั่งมา นี่ครับ เดี๋ยวผมขยับแสงไม้ไกลนะ นี่เลย ก็เขาจะสีดำๆครับตัวเมียด้วงคีมก็จะคล้ายๆกันหมดนะ ก็จะสีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเว้นพวกคีมกวางเหลืองนะ แล้วก็จะลักษณะตัวเล็กๆเหมือนกันหมด ก็ประมาณนี้ ผมปล่อยเขาลงก่อนนะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้ อันนี้มีเทปไหม ไม่มีนะ อ๋อแต่กล่องค่อนข้างใหญ่ ไม่เป็นไร อ๋อผมจะไม่เอามือล้วงเข้าไปนะ ผมเคยล้วงเข้าไปแล้วโดนหนีบ เดี๋ยวเทมา แต่ผมว่าเทยากไปหน่อย ผมล้วงดีกว่า แต่ต้องระวังนะผม ด้วงนี้เขาหนีบเลือดนะครับ ดูนะพวกนี้ ผมวางไว้ก่อน ผมจับถือดีๆรีวิวคงไม่ได้นะ ผมต้องใช้ตัวช่วยนะผม
Okay.
นี่เลย พอมือผมน่าจะเป็นรูนะให้เขาอยู่บนมือ นี่ ด้วงคีมฟันเลื่อยเหนือ ขนาดเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวผมวัดให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวเปิดให้หมดก่อน ใส่ไว้ แต่ผมคาดว่าน่าจะ70นะ น่าจะ70ต้นๆ จากขนาดตัวแล้ว ผมเลี้ยงมาค่อนข้างบ่อยอยู่นะพวกเนี้ย พอกะขนาดได้อยู่ ก็ถือเป็นฟอร์มใหญ่อยู่นะ70ว่าด้วงพวกนี้มันโตเต็มที่80มิลบวกๆนะ แต่ไม่เกิน90ผมไม่เคยเห็นเกิน90นะ ที่ผมเคยเลี้ยงใหญ่สุดก็80มิลเป๊ะนะ โคตรใหญ่นะ สำหรับชนิดนี้ถือว่าใหญ่สุดแล้ว80นอนคว่ำอยู่ อ๋อตายยังหัวยังไม่ตายนะ โอเคยังไม่ตาย เนี่ย โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะ หรือเปล่าวะหรือผมคิดเองเนี่ย อ๋อตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง เขาจะหนากว่านะตัวนี้ โคตรสวย นี่ครับผม ผมมองว่าเขาจะไม่หนีบกันนะ นี่ตัวนี้ตัวแรกนี่ตัวสองนะ เห็นไหมมันดุมากนะ ขนาดตัวเมียเดินมาใกล้มันยังจะหนีบเลยนะ มันเป็นปกติของชนิดนี้อยู่แล้วนะที่มันจะดุอย่างนี้ เฮ้ย เขาเห็นตัวเมียนะ เห็นไหมเขาจะหนีบ ผมต้องแยกมาก่อน นี่ก็เป็นตัวสุดท้าย เป็นตัวผู้นะครับตัวท้าย ผมสั่งตัวผู้มา3ตัวเมีย1หายากนะครับช่วงนี้ด้วงคีมฟันเรื่อยยังไม่ถึงฤดูเขาเต็มที่ แต่พอหาได้นะ แต่ราคาก็จะสูงนะครับช่วงนี้สูงกว่าช่วงปกตินิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะ เพื่อคลิปผมทำได้อยู่แล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่หรือเปล่ามาดูดีกว่า นี่ก็กลางๆครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ น่าจะ73 74ขาครบไม่มีตำหนินะครับนี่ โคตรสวยครับผม มีการชนกันเกิดขึ้นนะ
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
มันดุนะพวกนี้เห็นไหม คือผมยังไม่ทำเลยนะ
Get your goddamn
นี่เห็นไหม โอ้ลอยเลย เฉยๆเขาก็ชนกันนะ ผมยังไม่ทำอะไรเลย ผมก็ กำลังดูอีกตัวอยู่นะ นี่เห็นไหม3ตัว ผมก็ไม่รู้จะทำเขาปล่อยไงนะผมต้องปล่อยเขาไว้ เดี๋ยวเขาจะปล่อยกันเองนะ ตอนนี้ ครบแล้ว3ตัว เดี๋ยวผมต้องหาวิธีแยกเขาก่อนนะผมแยกเขาบาดเจ็บนะ โอเค ยังถือว่าแยกง่ายอยู่ครับ ผมจะรีวิวเต็มๆทุกตัวไงนะเพราะแม่งดุทุกตัวแล้วผม เห็นไหม ผมจะถ่ายรูปรวมไงดีเนี่ย เอารวมไปแล้ว เราจะวัดขนาดทุกตัวดีกว่านะครับ เหมือนตัวนี้จะใหญ่สุดนะ ผมว่าตัวนี้ใหญ่สุด จาก การกะระยะด้วยสายตาของผม กล้องไม่โฟกัสนะ ผมว่าตัวนี้ตัวใหญ่สุด แล้วดูด้วย อย่าวางไว้ที่นิ้วเด็ดขาดนะครับ ไม่ได้เลย เอาอย่างนี้ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะพวกนี้ผมขายอยู่นะ ราคาไม่แพงแน่นอนครับ แต่ถ้าอยากได้ตัวเมียด้วยก็ รีบหน่อยนะครับตัวเมียมีตัวเดียว นี่ครับขนาด71นะครับตัวนี้ ถ้าวัดตอนเขากลางเต็มที่ น่าจะ70แต่ถ้าวัดแบบเขาตรงๆเลยนะ71ประมาณ71นะครับตัวนี้ ถือว่ากลางๆครับก็ไม่ถือว่าใหญ่อะไรมาก69ตีไป70นะมัน70แหละแต่มันวัดยากครับมันดิ้นไง ดูดิแม่งดุมากนะ จับไม่ได้แล้ว แต่เขาสวยนะตัวนี้หมดนี่ จะโดนหนีบจะโดนหนีบ เดี๋ยวเจ้าเหล็กแหย่ดูนะ เผื่อคนอยากรู้ว่ามันดุแค่ไหน หนีบนะครับบอกเลย ก็สวยดี ทีนี้ ดูอีกตัวดีกว่า อีกตัวไม่รู้จะขนาดเท่าไหร่แต่ผมว่าน่าจะ68 67หรือเปล่าตอนแรกคิดว่า70นะแต่ไม่น่าถึง น่าจะ68ตัวที่โดนหนีบไปหรือเปล่า ใช่ตัวนี้เปล่าวะนะ วัดนี้16 66นะครับตัวนี้ ขนาด 66.2 ตีไป66นะครับ ก็ถือว่าตัว กลางๆนะครับไม่ใหญ่มาก ราคาจะไม่แพงนะต้องขายตัวนี้ ไม่ถึง200หมดเลย อยากได้ก็ทักมาแล้วกันนะ ถือว่าราคาเบามากตัวนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันนะผมว่า ผมตีเลย65ตัวนี้ อาจจะ68นะครับ65 68 ทรงดูมันใหญ่อยู่เนาะสำหรับผมอะ เฮ้ย70ว่ะตัวเนี้ย แสดงว่าตัวเท่าตัวเมื่อกี้เลยแต่เขามันหนาไม่เท่านะ ผมลองเทียบให้ดู ผมไปทันเทียบเลยแม่งจะหนีบอีกละ เห็นว่าแม่งโคตรดุ เดือดจัดเลยนะ ถ้าขนาดเท่ากันชนกันมันจะไม่มีอะไรมากนะมันจะไม่เกิดความเสียหายอะไรมากต่อตัวด้วงอะ แต่ถ้าตัวใหญ่กับตัวเล็กมาชนกันเงี้ย สวยนะผมบอกเลย โดนหนีบตายนะ เฮ้ย หมายความ ก็ประมาณนี้ครับ ด้วงคีมฟันเลื่อย เหนือ ถือว่าเป็นชนิดที่เลี้ยงง่ายนะเลี้ยงง่ายสุดในด้วงคีมแล้ว ถ้าใครอยากเลี้ยงด้วงคีมอยากลองเลี้ยงเป็นชนิดแรกของด้วงคีมนะก็เป็นตัวนี้ได้นะ ถือว่าเลี้ยงง่ายทน อายุไขนาน ผมจะเปลี่ยนกล่องให้เขานะ
A few moments later.
ผมจะใช้กล่องที่ใส่ด้วงคาบุโตะคลิปที่แล้วแหละ เห็นไหมครับดียังอยู่เลย แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องล้างครับผมขี้เกียจล้างนี่แหละ ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ ผมจะใช้ขี้เลื่อยในการปูพื้นนะ ผมก็สั่งมาเหมือนเดิมนะขี้เลื่อย ผมมันใหญ่นะผมหยิบมาให้ดูไม่ได้นะ ถ้าหยิบมาดูน่าจะเต็มจอนะ เอาเป็นว่ารู้กันนะผม ว่าถุงใหญ่ เป็นขี้เลื่อยเหมือนหนูขี้เลื่อยหนูแฮมสเตอร์อย่างเงี้ย ใช้ด้วยกันได้นะ แต่ต้องเลือกดีๆนะถ้าจะเอามาเลี้ยงแมลงอะต้องเอาที่ไม่มีแบบ เขาเรียกว่าไงอะพวกสารกันแมลงสารเคลือบอะไรเงี้ย
Okay.
วางปุ๊บ ปิโป้ เหมือนเดิมครับผมเขาไม่ได้จ่าย แต่ผม อยากโชว์ไง ของดีครับต้องของดีมีต้องโชว์นะ จะวางอย่างนี้ เอาตัวเล็กใส่ไปก่อนครับ วิ่งวิ่งวิ่ง นี่แล้ว วางไป แล้วกล่องที่สองนะครับ กล่องที่สองก็เหมือนเดิมคิดเรื่อยครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะ จบเลย ขี้เลื่อยพวกนี้จะมีข้อดีนะครับ เวลาด้วงฉี่ด้วงขี้ครับมันก็จะซับ ขี้ด้วงฉี่ด้วงนี่ครับ ก็จะทำให้กรงเราไม่เหม็นเท่าไหร่ถ้าเทียบกับ เอาแมทมารองพื้นแทน แมทก็รองพื้นได้แล้วบางคนไม่มีขี้เลื่อยก็ใช้แมทได้นะ แต่มันจะซับกลิ่นไม่ดีเท่า ขี้เลื่อย แล้วกรงเขาด้วงจะแห้งนะถ้าเป็นขี้เลื่อย จะไม่เกิดเชื้อราอะไรตามหลังนะ อันนี้ก็เป็นกล่องที่ผมสั่งมาล็อต2นะคนละล็อตกับล็อตแรกนะครับ ขนส่งแพ็คมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมสั่งมา4กล่องแตกทั้ง4นะครับ แต่อีก2กล่องแตกยังใช้งานไม่ได้นะ กล่อง2กล่องที่เหลือยังใช้งานได้อยู่ ก็ถือว่า ส่งมาค่อนข้างแย่ครับ แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะผมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเปิดกล่องด้วย ก็ต้องรับกรรมนะครับ ใครที่จะสั่งก็ต้องดูร้านดีๆนะดูรีวิวดีๆนี่ผมก็ใส่ไป ก็ปิโป้ ผมจะไม่แกะเทมันออกนะผมอยากให้มันอยู่ได้เนี่ยอยู่ได้นานอะ ดูดิ ดูนะ น่าจะเป็นฟันเลื่อยที่ดุที่สุดที่ผมเคยเลี้ยงมาแล้วนะ ปกติมันจะไม่ค่อยก้าวร้าวขนาดนี้นะ มันจะค่อนข้าง ขี้อายนะพวกเนี้ยพวกเรื่องครีมอ่ะมันจะชอบหลบคนมากกว่าที่จะกัดมือคน ถ้าเราไม่เอามือไปแหย่นิ้วมันนะแหย่แบบแหย่เข้าไปอย่างเงี้ย เอาความซะงั้น เดี๋ยวผมไม่ยุ่งละผมปล่อยแม่งเลย เดี๋ยวโดนหนีบนะ อ๋อจะมีตัวเมียด้วยลืมไปเลย ตัวเมียก็ใส่กระปุกนี้นะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก เพราะตัวเมียเขาตัวเล็ก นี่ครับผม อุ้ย มือลั่นไปโดนไฟนะ คลิปนี้น่าจะยาวนะ ผมอยากรีวิวแบบละเอียดไง แต่ไม่รู้จะละเอียดหรือเปล่านะ แต่ก็นั่นแหละ ผมไม่อยากรีบครับอยากให้คลิปออกมาดีที่สุด นี่เลย นี่ครับผม เอามุดไปไหนแล้วนะ อุณหภูมิที่ใช้เลี้ยงก็ไม่ต้องเย็นมากเหมือนด้วงปกติก็ได้นะ สัก26 25ก็โอเคแล้วผมว่าแต่ตอนนี้ของผม26นะ เปิดแอร์ไว้ก็เป็น อุณหภูมิที่เย็นนิดหน่อยด้วงก็อายุไขนานนะยิ่งเป็นด้วงครีมก็ยิ่งนานเข้าไปใหญ่ สนใจติดต่อนะครับ ตัวนี้ 70 เท่าตัวนี้ แต่ทำไมทรงเขามันหนากว่านะผมว่า ทรงเขาจะหนากว่า เอาง่ายมี3ขนาดครับตอนนี้มี 72 66 1 ใครอยากได้ก็ทักมานะผม แต่ตัวนี้จะหนากว่านะ มาไวได้ไวนะ ผมขายไม่แพงนะหมดเลย จะเหมาก็ได้นะ ผมก็ไม่ติดหรอกนะ ใครอยากจะเหมาอยากจะอะไรก็ ลองทักมาคุยได้ครับ ต่อรองราคาได้นะ ก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วผม ก็ น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม คลิปต่อไปน่าจะเป็นรีวิวด้วงอีกกล่องแล้ว <laughs> ไม่น่าใช่ด้วงที่ไหนไกล โอเคครับผม คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้พอ เจอกันครับ